ก่อนหน้านี้นะคะมีการตรึงราคาไฟฟ้านะคะแล้วก็รวมไปถึงก๊าซหุงต้มด้วยนะคะล่าสุดค่ะเขาบอกว่าทางรัฐมนตรีพลังงานนะคะเตรียมที่จะเสนอครม.ตรึงราคาไฟฟ้านะคะรวมไปถึงก๊าซหุงต้มนะคะขอให้พี่น้องประชาชนเข้าใจนะคะรวมไปถึงการลดค่าใช้จ่ายที่จำเป็นแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายในปัจจุบันให้สอดคล้องกับการคลังของประเทศด้วยค่ะ นางรัตเกล้าอินทวงศ์นะคะขอขออภัยค่ะนางรัตเกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรีรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะได้เปิดเผยว่าตามที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นห่วงในเรื่องของค่าไฟฟ้าค่ะที่ขณะนี้นะคะตัวเลขค่าไฟเนี่ยอยู่ที่ สี่บาทยี่สิบ สตางค์ต่อหน่วยเป็นตัวเลขที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดแต่ตอนนี้ค่ะตัวเลขที่อยากได้เลยนะคะจะอยู่ที่ สี่บาทสิบ สตางค์ต่อหน่วย
ครับ
ทางด้านของนายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานมีความเห็นที่สอดคล้องค่ะแล้วก็ได้มีการผลักดันนโยบายดูแลค่าไฟฟ้ามาโดยตลอดมีการเตรียมเสนอนะคะในที่ประชุมครม.ให้ตรึงราคาค่าไฟฟ้าอยู่ที่ สามบาทเก้าสิบเก้า สตางค์สำหรับกลุ่มเปราะบางแล้วก็มีการตรึงราคาก๊าซหุงต้มอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสาม บาทต่อถัง สิบห้า กิโลกรัม
ครับ
ซึ่งกลุ่มเปราะบางนะคะก็คือผู้ที่ใช้ไฟไม่เกิน สามร้อย ยูนิตต่อเดือนตามข้อมูลที่คิดเป็นประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของครัวเรือนทั่วประเทศแต่ประชาชนกลุ่มอื่นๆไม่ต้องน้อยใจไปค่ะเพราะว่าจะได้รับการดูแลให้ไม่เกินอยู่ที่ สี่บาทยี่สิบ สตางค์ค่ะ
มาตรการดังกล่าวรัฐบาลนะครับมุ่งเน้นและเห็นใจเกี่ยวข้องกับความสำคัญของการดูแลลดค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนต้องเข้าใจว่าการลดภาระค่าใช้จ่ายประจำวันครับอย่างเช่นราคาค่าพลังงานนั้นต้องทำอย่างระมัดระวังต้องเกิดความสมดุลนะครับระหว่างการลดภาระให้กับประชาชน
ค่ะ
แต่ก็ต้องไม่ต้องเพิ่มภาระให้กับการคลังของประเทศด้วยนะครับอย่างไรก็ตามแต่ขอให้ประชาชนอุ่นใจที่รัฐมนตรีพลังงานให้ความสำคัญเรื่องนี้และจะทำสุดความสามารถเพื่อพี่น้องประชาชน
อืม